สวัสดีครับ FC ผู้ติดตาม เคยสงสัยกันบ้างไหมว่า ในดุมล้อ ดุมล้อดุมเบรกดัมเบรกระบบเบรกที่ใช้แบบ ผ้าเบรกแบบก้ามปูเนี่ย เวลาเรามองไปข้างในเห็นปะ ว่าตัวเลขนี้มันหมายถึงอะไร Max DIA DIA ย่อมาจาก Diameter นะครับ Diameter Max ก็คือสูงสุด อันนี้กำหนดไว้ที่ 110.7 มิลนะครับ ก็คือระยะ ความโตสูงสุด ของนี่นะครับ ความโตสูงสุดของ ภายในมันเนี่ย คือระยะกำหนดนั่นเอง ถ้ามันเกินนี้แล้ว โตเกิน 110.7 มิลแล้วเนี่ย พูดง่ายๆก็คือมันจะสึกหรอมันกว้าง มันสึกหรอมันกว้างเกินที่ ผู้ผลิตเขากำหนดมานะครับ มันจะทำให้ผ้าเบรกเนี่ย อ้าออกมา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 ก คือดุมมันห่างจากผ้าเบรกเยอะนั่นเอง แล้วมันก็มีผลกับประสิทธิภาพในการเบรกนะครับ ทีนี้พอเราใช้ไปนานๆเราฝืนใช้เนี่ย จากผ้าเบรกที่มันบางๆ มันก็จะทำให้ลูกเบี้ยวเบรกนะครับ เกิดการพลิกเกิดการค้าง ทำให้เบรกติดเบรกค้างได้นะครับ